สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักของหมอเพณณินาทุกท่านนะคะ พี่น้องได้รับพระพรและมีความสุขกันมากมายใช่ไหมคะ พี่น้องที่รักคะวันนี้พระวจนะที่มาหาเรานะคะ เป็นพระธรรม1ยอห์นบทที่4ค่ะ1ยอห์นบทที่4ซึ่งจะกล่าวไว้ในข้อที่11และข้อ12กล่าวไว้ดังนี้คือท่านที่รักทั้งหลายถ้าพระเจ้าทรงรักเราทั้งหลายเช่นนั้น เราก็ควรจะรักซึ่งกันและกันด้วย ไม่มีผู้ใดเคยเห็นพระเจ้าถ้าเราทั้งหลายรักซึ่งกันและกันพระเจ้าก็ทรงสถิตในเราทั้งหลายและความรักของพระองค์ก็สมบูรณ์อยู่ในเรา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะวันนี้นะคะเป็นพระวจนะที่อ่านง่ายๆฟังง่ายๆนะคะแต่จะปฏิบัติง่ายหรือเปล่าเราลองมาดูกันค่ะพี่น้องที่รักคะพี่น้องเคยถามเสมอใช่ไหมคะว่าพระเจ้ารักเราหรือเปล่านะคะคำตอบคือพระเจ้ารักพี่น้องก่อนพระเจ้ารักเราและพระเจ้าทรงสร้างเรานั่นเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของชีวิตมนุษย์ทุกคนเลยนะคะและหากว่าพี่น้องทราบพื้นฐานตรงนี้นะคะว่าพี่น้องเป็นที่รักของพระเจ้าเป็นบุตรที่รักของพระเจ้าและเป็นบุตรที่พระเจ้าปรารถนาดีในทุกกรณีนะคะและที่สำคัญคือพระเจ้าได้สำแดงความรักของพระองค์ผ่านทางพระเยซูคริสต์เจ้าที่ไม้กางเขนนั้นได้ไถ่บาปให้กับพี่น้องจนหมดสิ้นแล้วนั่นก็คือความรักที่พระองค์ให้เราก่อนและนั่นคือความรักที่พระองค์รักพี่น้องทั้งหลาย เมื่อพระวจนะนี้ต่อเนื่องจากสิ่งที่หมอพูดไปแล้วนะคะก็จะกล่าวกับเราไว้ว่า เราทั้งหลายก็ควรจะรักซึ่งกันและกันด้วยค่ะพี่น้องเมื่อพระเจ้ารักเราความรักของพระองค์อยู่ในเราแล้วความรักนั้นเป็นความรักเดียวกันที่เราจะสามารถรักพี่น้องของเราได้ แล้วพระวจนะบอกกับเราไว้ว่าไม่มีผู้ใดเคยเห็นพระเจ้าแต่ถ้าเราทั้งหลายรักซึ่งกันและกันพูดพร้อมกันค่ะเรารักซึ่งกันและกันนะคะพระเจ้าก็สถิตอยู่ในเราทั้งหลายด้วยนะคะนั่นหมายถึงว่าความรักซึ่งกันและกันเนี่ยมันสำแดงถึงพระเจ้าที่สถิตอยู่ในเราค่ะพระเจ้าที่สถิตอยู่ในเราและความรักของพระองค์ก็สมบูรณ์แบบในเราพี่น้องที่รักคะความรักแสดงว่ามันมีความรักที่สมบูรณ์แบบและความรักที่ไม่สมบูรณ์แบบด้วยใช่ไหมคะแต่เมื่อพี่น้องได้สำแดงความรักให้กับคนอื่นๆพี่น้องด้วยกันนะคะนั่นก็คือพระเจ้าสถิตอยู่กับพี่น้องและความรักที่สมบูรณ์แบบได้อยู่ในเราแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องที่รักคะวันนี้นะคะอยากจะบอกว่าหมอตื่นเต้นแม้กระทั่งพระวจนะ ง่ายๆสั้นๆและสามารถนำไปปฏิบัติได้เลยนะคะและทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าอยู่ในเราและพระองค์คือความรักและความรักนั่นจะเป็นความรักที่สามารถสำแดงในชีวิตของเราและสำแดงในชีวิตของพี่น้องคนอื่นๆได้ด้วยเช่นกันและเป็นความรักที่เราจะสำแดงกับพี่น้องของเราพระเจ้าอวยพระพรค่ะสวัสดีค่ะ